3 ต้นไม้มหัศจรรย์ของ SCP SCP-038 ต้นไม้โคลนนิ่ง เป็นต้นแอปเปิลที่ถูกค้นพบในฟาร์มแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างในเมืองนิวยอร์ก ผู้พบเจอคนแรกคิดว่า มันเป็นเพียงแค่ต้นแอปเปิลธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อเข้าไปทำการตรวจสอบดูใกล้ๆก็พบว่า ผลของมันกลับกลายเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แอปเปิล ซึ่งมีตั้งแต่ผักผลไม้ชนิดอื่น อย่างเช่น ส้ม แตงโม มะเขือเทศ บางกิ่งก้านก็ออกลูกเป็นขนม ลูกอมหลากสีสัน และยิ่งไปกว่านั้น มันออกลูกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและวัตถุต่างๆ ผิดหลักธรรมชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ ผลผลิตที่แปลกมากๆ ก็อย่างเช่น เครื่องปิ้งขนมปัง โทรทัศน์ โน้ตบุ๊ก กุญแจ และอีกหลายๆ อย่าง สถาบัน SCP ได้เข้ามาทำการตรวจสอบ ความประหลาดของต้นไม้ต้นนี้อย่างเร่งด่วน และพวกเขาก็ได้พบว่า สิ่งที่ทำให้ต้นไม้ออกผลมาเป็นสิ่งอื่นๆนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่มันจะทำการผลิตออกมาก็ต่อเมื่อ มีการนำวัตถุชนิดใดชนิดหนึ่ง ไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นเปลือกของมัน มันจะทำการก๊อปปี้หรือโคลนนิ่งวัตถุที่มาสัมผัสกับลำต้นของมัน ในเวลาไม่กี่นาที จากการทดลองคุณสมบัติของ SCP-038 ในหลายๆ รูปแบบพบว่าการโคลนนิ่งของมันมีข้อจำกัดคือ เมื่อนำสิ่งมีชีวิตมาโคลนนิ่งพบว่า มันสามารถผลิตตัวก๊อปปี้ออกมาได้ แต่จะไม่แข็งแรง และมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ 2 สัปดาห์ จากนั้นร่างกายก็จะเริ่มเน่าและเสียชีวิต การโคลนนิ่งวัตถุบางอย่างก็อาจทำให้ประสิทธิภาพออกมาไม่ดีเท่ากับวัตถุต้นฉบับ อย่างเช่น เมื่อมีการนำยามาสัมผัสกับเปลือกของมัน มันก็จะออกลูกเป็นยาตัวนั้น แต่เมื่อนำไปใช้กลับพบว่ามีประสิทธิภาพการรักษาแค่ 30% เท่านั้น และมันจะสามารถผลิตผลออกมาได้ประมาณไม่เกิน 91 กิโลกรัม หากวัตถุที่มันก๊อปปี้มีขนาดใหญ่กว่านั้น ผลของมันก็จะหยุดการเติบโต สถาบัน SCP ได้ทำการทดลองแปลกๆ ด้วยการนำ SCP-173 มาโคลนนิ่ง ผลปรากฏว่ามันสามารถออกลูกมาเป็น SCP-173 ได้อีกหนึ่งตัว แต่เมื่อถึงขีดจำกัด 91 กิโลกรัม มันก็จะหยุดการเติบโต ทำให้ได้ SCP-173 ในร่างตัวจิ๋วออกมา และ SCP-173 ตัวนี้ก็มีพฤติกรรมต่างออกไป เราสามารถกระพริบตาต่อหน้า หันหลังให้ หรือปิดไฟในห้อง โดยที่ไม่ถูกมันหักคอ ไม่ต้องจ้องหน้ามันไว้ตลอดเวลา เหมือนตัวต้นแบบ ปัจจุบันสถาบัน SCP ได้จัดให้มันอยู่ในระดับเซฟ SCP-3333-TH ต้นไม้จอมเขมือบ เป็น SCP จากสาขาไทย ถูกพบครั้งแรกในบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมบึง สถาบัน SCP ได้รับแจ้งเหตุว่ามีสัตว์เลี้ยงและเด็กในละแวกบ้านหลังนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับ เพื่อนบ้านสันนิษฐานว่านางจอห์นสวิธซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นคนสติไม่สมประกอบเป็นผู้ขโมยไป เมื่อได้เข้าไปทำการตรวจสอบก็พบว่านางจอห์นสวิธอาศัยอยู่ตามลำพัง ภายในบ้านพบซากสัตว์หลายชนิด เช่น นก แมว และสุนัขที่เป็นของเพื่อนบ้าน และที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นคือ พบชิ้นส่วนเด็กถูกยัดไว้ในตู้เย็นภายในห้องครัว นางจอห์นสวิธให้การสารภาพกับเจ้าหน้าที่อย่างวกไปวนมา แต่ก็พอสามารถจับใจความได้ว่าที่นางขโมยสัตว์เลี้ยงมานั้น ก็เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับต้นไม้ที่นางเลี้ยงเอาไว้ ส่วนเด็กเล็กๆนั้น ต้นไม้ของนางไม่ชอบกิน นางจึงจัดการเด็กคนนั้นทิ้งไป ต้นไม้ประหลาดที่นางว่านั้น ปลูกไว้ในกระถางขนาดใหญ่ ลำต้นสูง 5 เมตร ไม่ทราบชนิดว่าเป็นสายพันธุ์ใด มันมีแต่ลำต้น และกิ่งก้านไม่มีใบไม่มีดอกไม่มีผล ลำต้นของมันติดอยู่ในกระถาง แต่ส่วนกิ่งก้านสาขานั้นสามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ กลางลำต้นมียาง หรือของเหลวสีแดง เหมือนเลือด ไหลออกมา3จุด ตำแหน่งของเหลวที่ปรากฏนั้น มองดูเหมือนดวงตาและปาก เมื่อนำน้ำมาล้างหรือเช็ดคราบเหล่านั้นออก มันก็หายไป แล้วก็จะไหลซึมออกมาใหม่ ยางสีแดงนี้จะมีกลิ่นดึงดูดให้แมลง และสัตว์ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เข้ามาดูด เลีย กินเหมือนน้ำหวาน แต่เมื่อเข้ามาในระยะโจมตี ต้นไม้ก็จะทำการใช้กิ่งของมันตวัดจับเหยื่อ และฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆ แล้วยัดเข้าไปในโพรงของลำต้น ลักษณะเหมือนสัตว์ที่กินเนื้อ จากนั้นสักพักหนึ่งก็จะคายส่วนที่เป็นเศษซากของเหลือออกมาในส่วนบริเวณที่เป็นราก มันกินเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เท่านั้น ส่วนมนุษย์เมื่อเข้าไปใกล้ต้นมัน มันจะใช้กิ่งก้านไล่ฟาดและทำร้ายจนบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ได้จับกินเป็นอาหาร สุดท้ายนางจอห์นสวิธถูกจับตัวเข้ารับการรักษาอาการโรคประสาท และสถาบัน SCP ก็ได้นำต้นไม้มากักกันไว้ที่ศูนย์ในชื่อรหัส SCP-333-TH เมื่อนำมันย้ายจากกระถางมาปลูกในดินพบว่ามันเติบโตขึ้นจากเดิม จนปัจจุบันสูงถึง 25 เมตร และกำหนดให้อยู่ในระดับยูคิด SCP-1010 The Green Man มนุษย์สายเขียว อยู่ในระดับเซฟ ถูกค้นพบที่ประเทศอังกฤษ หลังจากมีข่าวเรื่องราวแปลกประหลาด ว่าพบเห็นมนุษย์ใบไม้ และเกิดเหตุการณ์การตั้งครรภ์ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ยังไม่ทราบสาเหตุ ตัวการของเรื่องนี้เป็นมนุษย์ต้นไม้ รูปร่างเตี้ย ส่วนสูง 153 เซนติเมตร น้ำหนัก 25 กิโลกรัม ส่วนลำตัวปกคลุมด้วยพืชพันธุ์ต่างๆทั่วร่างกาย มีเพียงแค่ส่วนที่เป็นใบหน้า ฝ่ามือ และเท้าเท่านั้น ที่มีการบ่งบอกได้ว่ามีความเหมือนมนุษย์ ส่วนที่เป็นใบหน้าจะมีลักษณะเหมือนชายผิวขาวอายุ 80-90 ปี มีหนวดเครารุงรัง ซึ่งเป็นพืชจำพวกมอสสีเขียว เปลือกหรือผิวส่วนใหญ่มักเป็นพืชเปลือกหนา จำพวกไม้โอ๊กที่มีความยืดหยุ่นและทนทาน ร่างกายภายนอกของมันไม่ค่อยแน่นอน สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุ์พืชได้อย่างรวดเร็วตามสภาพแวดล้อม มันใช้ความสามารถนี้ในการพรางตัว ให้กลมกลืนกับป่าที่มันหลบซ่อนตัว มันสามารถเปลี่ยนใบไม้ตามร่างกายให้เป็นใบอะไรก็ได้ โดยใช้เวลาประมาณ 10 วินาทีเท่านั้น นอกจากอำพรางตัว มันยังมีกลไกในการป้องกันตัวเองอย่างเช่น การเปลี่ยนใบไม้บนลำตัวให้กลายเป็นใบตำแย หรือพืชมีพิษต่างๆ ส่งผลให้ผู้ที่สัมผัสตัวมันเกิดการระคายเคืองและบาดเจ็บ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสื่อสารได้ มีความเฉลียวฉลาดในระดับลิงชิมแปนซีทั่วไป แสดงออกทางสีหน้าท่าทางและร่างกาย เพื่อบ่งบอกความต้องการได้ มันดูดกินน้ำทางมือและเท้าที่มีลักษณะโครงสร้างร่างกายคล้ายกับรากของพืช ตัวของมันสามารถสังเคราะห์แสงได้เร็วกว่าพืชชนิดอื่นๆทั่วไป กิจวัตรประจำวันของมันจะเริ่มหลังพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ 6 ชั่วโมง SCP-1010 จะค้นหามนุษย์ที่รุกราน พืชและต้นไม้ไปทั่วป่า หากมันพบคนที่จงใจตัดหรือทำลายต้นพืช มันจะโจมตีบุคคลนั้นทันที และเมื่อมนุษย์เสียชีวิต มันจะคายของเหลวสีขาว เหมือนน้ำยางออกมาจากปากของมัน เพื่อเคลือบศพของมนุษย์คนนั้นไว้ จากนั้นร่างกายก็จะเริ่มเปื่อยเน่า ลงในเวลาต่อมา และในที่สุดก็จะกลายเป็นอาหาร หรือเป็นปุ๋ยให้แก่ตัวมันนั่นเอง พฤติกรรมสุดประหลาดของ SCP-1010 อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงเวลาฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงที่มันจะเริ่มทำการแพร่พันธุ์ โดยใช้มนุษย์เป็นที่ปฏิสนธิ เมื่อมีมนุษย์คนใดก็ตามเข้าใกล้ตัวมันในระยะ 10 เมตร ช่วงเวลานี้จะทำให้เริ่มการฝังตัวของตัวอ่อน และตั้งครรภ์ขึ้นมาภายใน 3 นาที และไม่จำเป็นว่าเป็นมนุษย์ผู้ชายหรือผู้หญิง ในขณะนี้ยังไม่ทราบวิธีการที่มันบันดาลให้คนท้องขึ้นมาได้อย่างไร โดยในกรณีที่เป็นผู้หญิง เมื่อร่างกายได้รับการปฏิสนธิแล้ว ก็จะตั้งครรภ์อายุ 9 เดือน และคลอดทารกออกมาเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปตามธรรมชาติ ส่วนในกรณีผู้ชายตั้งครรภ์ทารกที่อยู่ภายในจะไม่ใช่เด็กที่เป็นมนุษย์ปกติ แต่จะมีลักษณะสายพันธุ์เช่นเดียวกับ SCP-1010 ในกรณีนี้หากปล่อยเอาไว้นานเกิน 5 เดือน ชายคนนั้นจะเสียชีวิตจากการเสียเลือดมาก เนื่องจากสรีระของผู้ชายไม่เหมาะกับการตั้งครรภ์ จึงต้องผ่าเอาเด็กในท้องออกมาก่อนกำหนด สถาบัน SCP ได้ทำการทดลองผ่าท้องนำเด็กในครรภ์ผู้ชายออกมาก่อนครบ 5 เดือน แล้วนำไปมอบให้แก่ SCP-1010 เพื่อสังเกตพฤติกรรมของมัน ผลปรากฏว่า มันนำร่างเด็กคนนั้นไปฝังไว้ในดิน แล้วก็ได้สำรอก เอาน้ำยางสีขาว คล้ายนมออกมาทางปาก เพื่อเป็นปุ๋ยให้แก่เด็กต้นไม้ตัวนั้น แล้วมันก็เฝ้าคอยดูแลอยู่อย่างทนุถนอม และปกป้องคุ้มครองอย่างหวงแหน ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ หลังจากผ่านไป 4 สัปดาห์ บริเวณที่เป็นที่ฝังร่างของเด็ก ก็เริ่มมีหน่อของต้นไม้งอกขึ้นมา หลังจากนั้นในฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง SCP-1010 จะคอยดูแลและบำรุงให้ต้นกล้าเจริญเติบโต ในช่วงฤดูนี้ มนุษย์สามารถอยู่ในระยะที่ใกล้ๆตัวมันได้ โดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ในช่วงฤดูหนาว SCP-1010 จะเข้าสู่การจำศีล มันจะหลบซ่อนตัวจากสัตว์และมนุษย์ โดยการพรางตัวเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในป่าลึก ในช่วงเวลานี้เมื่อมนุษย์เข้าใกล้ จะไม่เกิดการปฏิสนธิหรือตั้งครรภ์ แต่หากเข้าไปในระยะ 100 เมตรใกล้ตัวมัน และอยู่ในระยะนั้น ในเวลานานเกิน 20 นาที มนุษย์คนนั้นจะรู้สึกอ่อนแอ หมดแรง และเสียชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวของ 3 ต้นไม้มหัศจรรย์ของ SCP เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย